ก็ได้เวลาฟังธรรม ก็ต่อ เรื่อง วิปัสสนา ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ วิปัสสนา เรียกว่าถ้าไม่มีวิปัสสนาเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราถึงที่สุด แห่งความทุกข์พ้นจากความทุกข์ไม่ได้ เพราะเราจะไม่เข้าถึงความจริง เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องทำความเข้าใจ พูดผ่านมาสองวัน บางเรื่อง ก็อาจจะต้องย้ำ ให้มันเข้าใจชัดเจน แล้วก็คงต้องพูดต่ออีกหลายวัน ถ้าสนใจ อยากเข้าใจก็ต้อง ต้องถาม อย่างหลวงตา หลวงตาอีทที่วัดเนี่ยท่านสนใจ ก็จะถาม ที่ผ่านมาเนี่ยพูดเรื่องของจริงของปลอม ของจริงของปลอม ของจริง คือความ รู้สึก ที่สัมผัสได้ ของปลอมคือความคิดปรุงแต่งในใจของเรา พูดแล้วก็อาจจะฟังไม่เข้าใจ แต่สำคัญนะคือต้องแยกให้ได้ ต้องแยกให้ได้ การที่เราไม่เข้าใจเรื่องอะไรเนี่ยเราต้อง จับมันแยกออกมา ถ้ามันปนกันเราจะ ไม่สามารถทำความเข้าใจ ให้มันชัดเจนลงไปได้ การศึกษาของ พระศาสนาเนี่ย ใช้คำว่า วิภัชชวาท ก็คือการศึกษาแบบ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเราเป็น ภัชชวาที ก็คือเป็นผู้กล่าวคำ ที่มีการแยกแยะออกมา ถ้ามาเป็นเรื่องการเรียนก็เรียกว่าธรรมวิภาค นักธรรมตรีที่เราเรียนกันเนี่ย แยกเป็นข้อข้อหนึ่งสองสามสี่ อันนี้คือวิภัชชวาท วิพัฒน์แปลว่าจำแนกแยก จำแนก แจกแจง ถ้าภาษาสมัยใหม่เขาเรียกคิดวิเคราะห์แยกแยะใช้กันแพร่หลายแล้วตอนเนี้ย ก็เป็นคำที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นระบบการเรียนแบบวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าวิชาการสมัยใหม่คิดวิเคราะห์แยกแยะ แต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าใช้วิธีการนี้มานานแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นคนเริ่มต้นวิธีการคิดวิเคราะห์แยกแยะก็ได้ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ อันแรกที่ต้องการให้พวกเราเข้าใจก็เรื่องของของจริงของปลอม ความคิด ในใจเราหรือว่าจินตนาการในใจเราเนี่ย ของปลอม แต่สิ่งที่เรา สัมผัสได้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้น กายใจเนี่ยเป็นของจริง พูดอย่างนี้อาจจะงงอาจจะไม่เข้าใจ เมื่อวานยกตัวอย่าง พระจันทร์ กับเงาพระจันทร์ในน้ำ เงาพระจันทร์ในน้ำไม่ใช่พระจันทร์ พระจันทร์ของจริงอยู่บนท้องฟ้า แต่เงาพระจันทร์ในน้ำไม่ใช่พระจันทร์ ลองยกตัวอย่างให้เข้าใจชัดอีกทีก็ได้ สมมติว่าเราชอบกินกาแฟชอบดื่มกาแฟนะ เราไปซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่ง เอากาแฟ แบรนด์เนมเลยก็ได้ดังๆแพงๆนะกาแฟสตาร์บัค ซื้อมาแก้วหนึ่ง ลองนึกตาม เราซื้อกาแฟมาเราก็ เอากาแฟมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าเรา แล้วลองหลับตา ตอนเราหลับตาเนี่ยกาแฟมันหายไป เราไม่เห็น แก้วกาแฟของเรา แต่ว่าในใจเราเนี่ยมันจะมีภาพของแก้วกาแฟอยู่ในใจความคิดมโนภาพมันเกิดในใจ เราไม่เห็น กาแฟของจริง แต่มีภาพเกิดขึ้นในใจ นึกตามก็ได้นะ ก็มีแก้วเป็นรูปทรง เป็นแก้วมี โลโก้สตาร์บัคสีเขียวนะ มีน้ำกาแฟสีน้ำตาลมีหลอดนี่นึกเอาอย่างนี้ก็ได้หลับตาเนี่ยมันก็นึกขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือเงาพระจันทร์ในใจ นี่ถ้าเราลองลืมตาขึ้นมา ลืมตาขึ้นมาเนี่ยภาพแก้วกาแฟประกบขึ้นที่ตาของเรา คือการกระทบของรูปกับตา การกระทบกันเขาเรียกว่าผัสสะเราก็เห็น แก้วกาแฟเป็นรูปทรง เห็นสีน้ำตาลของกาแฟ อันนี้ของจริงเกิดขึ้นที่ตา เราเอื้อมมือไปจับที่แก้วกาแฟ รู้สึกถึงความเย็น ไอ้ความเย็นที่มันกระทบกับมือของเราเนี่ย ของจริง ความรู้สึกที่มือเนี่ยของจริง เรายกแก้วกาแฟขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกถึงน้ำหนักของแก้วกาแฟ แก้วกาแฟมันมีน้ำหนัก ทำให้เรารู้สึกตึงที่มือ ความตึงที่มือหรือว่าน้ำหนักของแก้วกาแฟของจริง ปรากฏที่มือของเรา พร้อมกับความเย็น ขณะที่เรา ดื่มกาแฟเข้าไปนะ ความหวานปรากฏขึ้นที่ลิ้น ผัสสะกระทบกับ กาแฟ ไอ้ความหวานเนี่ยของจริง ความหวานความเย็น สีของกาแฟน้ำหนักของ แก้วกาแฟ รวมกันเป็นมโนภาพในใจของเรา ที่เรียกว่ากาแฟ เย็น นะ แยกให้ออกอย่างนี้นะความคิดกับของจริงที่มันกระทบกับผัสสะต่างๆสรุปก็คือว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันไม่จริง ความคิดอะมันจริงแต่ไอ้เรื่องที่คิดมันไม่จริง เอาเอาว่าเป็นว่าความคิดไม่จริงไปก่อน ความคิดไม่จริง ความรู้สึกของจริง แยกอย่างนี้ให้ได้เลย วิภัชชวาทเนี่ย ของจริง สัมผัสได้รู้สึกได้ ของที่ปรากฏในใจไม่จริงคือความคิด เป็นของปลอม อันนี้สำคัญแยกให้ออกที่พูดมาสองวันสามวันก็ให้แยกตรงนี้ให้ได้ก่อน เอาต่อไปก็เข้าถึงเรื่องการปฏิบัติเลย การปฏิบัติที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานคำที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย จริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยแยกได้สอง แยกได้อีกสองเนี่ยต้องจำอีกเหมือนกันสำคัญ อันแรกคือสมถกรรมฐาน อันที่สองคือวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานเนี่ยเรียนนักธรรมเขาแปลว่า กรรมฐานอันเป็นเครื่องทำให้ใจสงบ สงบ วิปัสสนากรรมฐานคือกรรมฐานที่ทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งความจริง สมถกรรมฐานก็อาจจะตรงกับคำของเราที่ใช้คำว่าสมาธินั่นแหละ วิปัสสนาเนี่ยไปตรงกับคำว่าปัญญา มรรคมีองค์แปดรวมลงศีลสมาธิปัญญา ทางแห่งความพ้นทุกข์คือศีลสมาธิปัญญา ศีลยกเอาไว้เป็นพระเป็นโยมมีอยู่แล้ว ศีลสมาธิปัญญา สมาธิก็คือ สมถกรรมฐาน ปัญญาก็คือวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้แยกให้ชัดเลยนะ เป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ สมถะเนี่ยโยงไปที่สมาธิอย่างเดียว แต่ในส่วนของปัญญาเนี่ย เป็นวิปัสสนา ถ้าอยากได้ปัญญาต้องเจริญวิปัสสนา ถ้าอยากได้สมาธิได้ฌานสมาบัติได้ความสงบดิ่งไป ทำสมถะ ทีนี้เวลาเราไปปฏิบัติธรรมเราก็ปนกันไปหมดแหละ จะไปวิปัสสนาเข้าคอร์สวิปัสสนาก็ไปทำสมถะ ซะมากอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ายังไม่เข้าใจถึงคำว่าวิปัสสนาก็รวมไปเลยเป็นเข้าคอร์สวิปัสสนาแต่จริงๆมันต้องแยก สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สมถะกับวิปัสสนากรรมฐานเป็นยังไงเนี่ยต้องพูด ในครั้งต่อไปแต่ให้แยกให้ได้ก่อน ความคิด ไม่ใช่ของจริง ความรู้สึกที่สัมผัสได้เป็นของจริง การปฏิบัติมีสองส่วนคือสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้แยกให้ได้แค่นี้พอ แล้วค่อยว่ากันต่อ เดี๋ยวสวดมนต์